สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปน้องแมวกิน อ่า หัวอาหารเปียกคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ อ่าน้องแมวสามารถที่จะเลือกรับประทานอาหารได้เลยตามใจชอบก็จะมีหัวอาหารมีหญ้าสดนะคะ แล้วก็ จะมีหัวอาหารเปียกคลุกกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ตอนนี้เขาก็กินข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เมื่อวานเขาไม่ได้กินนะคะ คุณแม่ก็เร่งรีบเมื่อวาน ลงมากินข้าวมาลูกมา โอ้ ลูกแม่ลูกแม่ ปั๊บอ่ากินเลยครับนี่ค่ะ เอ๊อีกสองตัวไปไหนนะ สองตัวไปไหนนะ นี่ค่ะ มากินข้าวลูก นี่ค่ะชอบกินด้วยกัน กินหัวอาหารเปียกกับผสมข้าวสวยร้อนๆน่าจะสบายท้องค่ะน้องน่าจะสบายท้อง ถ้าได้กินหัวอาหาร นี่ค่ะ อร่อยไหมครับ นี่ค่ะ อุ๊ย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 น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยลูกแม่ น่ารักจังเลยลูกแม่ดูสิ คุณนะ เลียปากรวบรวบอยู่แซ่บหลายเพื่อน อ่ะหนูก็อย่ามากินนี่อ่ะอืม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  กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกแม่ โอ้กินหัวอาหารเปียกหมดกระบะเลย มีเยอะนะลูก ก็จะมีเสียงตามสายของหมู่บ้านรบกวนขออภัยด้วยนะคะเช้าเช้า อ่าผู้ใหญ่บ้านก็จะประกาศ ประชาสัมพันธ์โอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเบิ้ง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 พี่น้อง โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยค่ะแมวกุมพัน กินเยอะๆเลยลูกค่ะ เอากินเยอะๆเลยลูกแม่อร่อยไหมครับกินเสร็จเรียบร้อยไปดื่มน้ำนะครับ นี่ค่ะ ขาประจำละเจ้าเนี้ยเจ้ากวางทองเนี่ยเขาชอบกินอาหารอร่อย ตัวก็อวบอวบอวบเหมือนหมูน้อยแล้วนะลูกนะ อ่ากินเยอะๆเลยครับไม่หลายกระบะ ข้าวติดปาก เมื่อวานกลับมาถึงสองทุ่ม น้องเขาก็กินหัวอาหาร แล้วก็นอนรอคุณแม่กับคุณพ่อ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ดูดูดูข้าวติดปาก <laughs> กินหมดกระบะก็เลิกเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 อืมดึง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 ลูกแม่เหรอเนี่ยลูกแม่เหรออืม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 ท่านแควกับมีทอง มีทองลูกแม่เหรอเนี่ยไปไหนครับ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 โอ้ย แกเสือทอง ทองดำไม่กินข้าวเหรอลูกฮะ ทองดำไม่กินข้าวเหรอครับอืมไม่กินข้าวเหรอครับดูกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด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 อืม ทำอะไรก็ไม่รู้นะเจ้าทองดำ โอ้ทำอะไรลูกข้าวติดปากเหรอลูกฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ